สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ
2567 ครับ ขอให้การงานราบรื่นสุขกายสุขใจ
ตลอดทั้งปีและตลอดไปครับ
ปีที่ผ่านมาพวกเราพรรคก้าวไกลประสบความสำเร็จ ชนะเลือกตั้งได้รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนกว่า 14 ล้านเสียง เป็นพรรคที่มีสสมากเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งหมดนี้มาจากการร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
สำหรับพรรคก้าวไกลเรามีพี่น้องอุดหนุนภาษีมากที่สุดมาเป็นอันดับที่ 1-3 ปีซ้อนแล้วนะครับ แล้วเราก็ยังมีสมาชิกพุ่งทะยานถึงจะเกือบ 100,000 คนแล้ว และกำลังจะตั้งตัวแทนพรรคประจำอำเภอให้ครบทั้งประเทศให้ได้ภายในปีนี้ มาร่วมกันสร้างพรรคก้าวไกลให้เป็นพรรคที่หนึ่งในดวงใจของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
และอย่าลืมครับหากท่านกรอกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอย่าลืมกรอก 164 อุดหนุนให้พรรคก้าวไกลจัดไปเต็มแม็ก500 บาทเพื่อจะสนับสนุนการทำงานของพวกเราทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกท่านมากครับก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน
ต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดิน